เอา เอาไป
เอ้า
พี่พี่ขึ้นรถก่อน
ดึงเลยดึงเลยพี่
คนขับป่ะคนขับด้วยเหรอ
ผมทำไงต้องขับแล้ว
ครับ พี่ช่วยถอยด้วยพี่ไปถอยขึ้นรถ
อ่าลุย ผมเป็นคนแรง
พี่ชาย ลืมลืมอารีโมทมาว่ะ
ไอ้ ถ้าผมไม่ได้ไปพี่ก็นอนนี่กับผมนะคืนนี้นะ เดี๋ยวเรารู้ นี่ไงโยกทั้งคันโยกทั้งคัน
อุ้ย
ไป พี่เอาขวางล้อพี่เอาทำล้อตรงวะ ล้อตรงล้อตรงอีกอีกตรงอีกอ่ะพอ โอเคโอเค เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยล้อหลุด
ถอยหลังหน่อยพี่ โอ้ได้โห
<laughs>
ไปไปไป
ล้ออะไรหลุดเลย
พี่พี่พี่ขายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมขอถอยหลังหน่อย
โอ้โห หลุดเลยเนี่ย
ไอ้นั่นมันตัวรับมันตัวรับเป็นล้อ
ตัวงัดล้อหลุดเลยเนี่ย
ได้แล้วพี่ขึ้นแล้ว
ไอ้ขึ้นแล้วพี่ทำอะไรแล้วผมเนี่ย
ไปยังไงเนี่ย ไม่ได้ เชื่อพี่ดิ
เบาเบาแป๊บนึง เออเอ้ยนี่นี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> อย่าลืมยาง
มันเกิดอะไรขึ้นครับ พี่ชาย
เด็กมันซ่าพี่
ทำไมครับ
เด็กมันเด็กมันซ่า แค่ขับสองอยากลงทราย
ผมผมรู้อยู่แล้วนะครับ
ฮะ ทุกอย่างมันมีแผน
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย คุณคุณใส่เกียร์ถอยหลังมันก็ขึ้นแล้ว แล้วเดินหน้าไปหน่อย
ผมเดินหน้าดูว่าพี่ผมไม่มีอะไรแล้วพี่ นี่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 ล้อหลุดนี่ นี่อะไรเนี่ยพี่นี่ขอบคุณน้องๆนะน้องๆเขา
เออ
แล้วตกลงที่จะไปไหวเนี่ยนี่ ถ้าไม่ได้มัดนะ
นี่
มัดเลยนี่น้องๆเขาโอเค
เอ เออ
ยอด
ดีดีดีนะเนี่ยมีวินอยู่
นี่นะมีแลน
โอ
ร้ถแก่ๆกับแลนเก่าๆ
ย โอ้ เล่นเล่นซะเต็มโลเลยเนี่ย
โอ้เต็มโลเลย
เออเต็มโลเลยเนี่ย
ถ้าขึ้นผมนะเดี๋ยวเผาบ้านนะ น้องขอบคุณมากนะน้อง เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาให้ให้มาให้ลากใหม่
รถตู้สายชิว
รถตู้สายชิว
เฮ้ยมันต้องมี story ด้วย
ใช่ทุกอย่างจริงๆเนี่ยกด diff lock ปุ๊บปุ๊บ
แต่ไม่ทำ
ทำทำไม
เออเพราะเราไม่มี
เราไม่มี ถ้ามีกูขึ้นแล้ว เกือบได้นอนที่นี่แล้วเนี่ย
เอาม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 า
อ่ะมามา